กระเป๋าเดินทางสุดปัง American Tourister ลดแรงมากสูงสุด 40%เดินผ่านหน้าร้านสะดุดตาเวอร์
รุ่นใหม่ของเขา Curio Book Open สีสันน่ารักมาก
เป็นวัสดุ PP เลิศมาก
ระบบล้อแบบ Optimove Shock กันกระแทกได้ดีสุดๆ
ด้านในคือกว้างมากใส่ของได้เยอะจุกๆเลยจะใส่เป็นกล่องได้แบบสบายมาก รุ่น Welton ลดแรงไปเลย 30%ล้อเขามีเบรกด้วยนะ เบรกปุ๊บ หยุดปั๊บ ด้านหน้าเขายังออกแบบมาให้กันรอยได้ไปอีก แถมมีที่ชาร์จ USB ได้ด้วยทุกคน ชาร์จได้จริงๆ ไม่มีจกตา รุ่น Frontech อันนี้ขายดีสุดๆ ลดเลย 20%ทุกเป็นวัสดุ
คน
PC แข็งแรงทนทานมาก เปิดจากด้านหน้าใส่แล็ปท็อปได้เลยจ้า
รุ่น Light Velo ที่เบาสุดๆ ก็ลดปัง 30%
น้ำหนักเบามากแถมจุของได้เยอะสุด Maxivo ลดแรง 30% เก็บของได้แบบ
แบ่ง
20-80 เก๋อะ
กระเป๋าสะพายรุ่น Bread ลดไปเลย 25%ทุกคน
สีสันสดใส colorful ไม่ไหวท็อปเครื่องใหญ่
ใส่แล็ป
ๆ ได้เลยเนี่ยสาวๆ
คุณ
ต้อง love รุ่นนี้ Pricey ลดโหด 30%มี 4 แบบให้เลือกแถมสีสันก็คือละมุนตุ้นสุด และนี่รุ่น
สุด
Hundo ลดเดือดไปเลย 40%นะรีบเลยนะทุกคนที่ American Tourister ทุกสาขา